สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เราพามาดูโคกหนองนาที่ กองร้อยอาสารักษาดินแดน จังหวัดอำนาจเจริญที่ 1 ครับ พามาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ใน กองร้อยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น นานะครับนา แล้วก็มี คลองไส้ไก่ แล้วก็ปลูก ต้นไม้นะครับปลูกกล้วย หญ้าแฝกต่างๆนะครับ ภายใน สวนนะครับ เชิญรับชม บรรยากาศในสวน ได้เลยนะครับ กล้วยกำลัง ออกลูกนะครับ ออกเครือสวยๆนะครับ ตัวนี้บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นหอกระโดดนะครับ มีนกมาเกาะ บรรยากาศยามเช้า วิถีเกษตรกรนะครับ มีกล้วยมี ตะไคร้ นะครับปลูก บริเวณสองข้างสองฝั่งทางเดินนะครับ นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ครับ มีการปลูกต้นยางนานะครับ เป็น น้ำมันนะครับ ในอนาคตอีก 10 20 30 ปีนะครับ สามารถเจาะลำต้นมาใช้เป็นน้ำมันได้ มีการปลูกต้นไม้หลากหลายนะครับ ไม้ป่า แล้วก็บริเวณด้านหน้าของกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญก็จะมี สระน้ำขนาดใหญ่ด้านหน้านะครับ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ อย่างดีเลยนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ตาม แนวคิดหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สามารถ พึ่งพาตนเองได้ มี ข้าวไว้บริโภค มีปลาไว้รับประทานนะครับ มีผักผลไม้ ไว้กินในครอบครัว ถ้ามีปัจจัยเหล่านี้นะครับ มีที่พักก็ทำให้ชีวิตของเรานะครับ สามารถมีความสุขได้ในระดับหนึ่งนะครับ จึงเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับ นำหลักการนี้นะครับไปใช้ในพื้นที่ของตนเอง ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไม่ลำบากนะครับ นำไปปรับใช้